อยากจะซื้อรถเข้ามาใช้เพื่อจะช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดี วางแผนแบบไหนจัดการภาษียังไง อันดับแรกนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เราซื้อรถยนต์มาเพื่ออะไร เพื่อใช้จ่ายส่วนตัวเป็นหลัก หรือว่าเพื่อใช้สำหรับธุรกิจ เพราะว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือ พอเราบอกว่าเราจะซื้อรถยนต์ขึ้นมา ถ้ารถยนต์นั้นไม่ได้ใช้เพื่อประกอบธุรกิจ หรือไม่ได้ใช้เพื่อกิจการของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ครับ เพราะกฎหมายถือว่าเป็นรายจ่ายส่วนตัวนั่นเอง ปัญหาต่อมาคือมันไม่สามารถใช้เป็นค่าจ่ายทางภาษีได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราแอบเอาไปใช้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับว่า ถ้าพี่สรรพากรมาตรวจเจออาจจะไม่ยอมไม่ใช้ตัวนี้ มีการบวกกับมีการคิดภาษีเพิ่มจะทำให้เกิดปัญหาภายหลัง ดังนั้นย้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้รถเพื่อธุรกิจจริงๆเนี่ยไม่ควรซื้อรถในชื่อบริษัทของเราครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาได้ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจแน่ๆว่าโอเค ซื้อมาใช้เพื่อธุรกิจจริงๆแหละอาจจะมีส่วนตัวบ้างนิดหน่อยแต่หลักๆเนี่ยเอามาใช้เพื่อธุรกิจ สิ่งที่พี่หนอมอยากให้ดูต่อก็คือเรื่องนี้ครั